สนุกจังเลยครับ โอ้ยดีใจนะครับคือ ผมเชื่อว่าปกติเนี่ยหลังๆเวลาที่ผมไปเล่นแคมปัสตามโรงเรียนนะครับก็จะมีน้องๆมาถ่ายรูปนะครับโดยฝากคำว่าคุณพ่อคุณแม่ฝากมาถ่ายนะครับ วันนี้ก็เราจะเขาเรียกว่าดูแล audience ทั้งคุณพ่อคุณแม่และคุณลูกเลยด้วยนะที่เดียวกันนะครับวันนี้ดีใจได้เจอทุกคนนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับวันนี้ พวกเรา Playground มีวาระพิเศษครับก็คือว่าเราเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปด้วยนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่พวกเราตั้งใจมากๆเพราะว่า Playground นี่มีเพลงรักน้อยมากนะครับแต่ว่า 20 ปีที่ผ่านมานี้มีเพลงนี้เป็นเพลงรักอีกหนึ่งเพลงที่อยากจะมาร้องให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับเป็นครั้งแรกในโลกใบนี้นะครับมาเพลงนี้ชื่อเพลงว่าแนบใจนะครับ เธอ ที่เธอเคยถามฉันว่าเธอสงสัย ว่ารักของเราจะสิ้นสุดตรงไหน มีวันสุดท้ายหรือเปล่า คือชั่วนิรันดร์หรือแค่ชั่วคราวใคร ต่างเตือนเอาไว้ว่าตลอดกาลไม่มีอยู่จริง ไม่มีสิ่งไหนจะเป็นนิรันดร์ไม่มีสักสิ่งแต่ถ้าฉันเลือกได้จริง ฉันขอให้รักเราคือนิรันดร์อาจไม่ได้พูดคำว่ารักทุกวันที่เธอได้ฟัง แต่ไม่มีสักวันที่จะไม่รักไม่เคยสักครั้งและที่ยังไม่เชื่อกันอยากให้เอามือเธอมาแนบใจฉัน No โอ้ที่รักฟังสิฟังเสียงหัวใจไม่ว่ามันจะนานเท่าไรรักเราไม่เคยจางหายไปหากวันไหน ฉันต้องจากไปแสนไกลขอให้เธอจดจำฉันไว้รักของเราจะอยู่ต่อไปตราบชั่วนิรันดร์ No นิรันดร์ แม้ สิ้นสุดปลายทางเวลาอาจพาให้เราจากกัน อาจมีวันที่สิ้นลมหายใจจะไกลสักวันแต่บทเพลงรักของเรา จะยังก้องดังตราบนานชั่วกาลอาจไม่ได้พูดคำว่ารักทุกวันที่เธอได้ฟัง แต่ไม่มี สักวันที่จะไม่รักไม่เคยสักครั้งและที่ยังไม่เชื่อกันอยากให้เอามือเธอมาแนบใจฉัน No โอ้ที่รักฟังสิฟังเสียงหัวใจไม่ว่ามันจะนานเท่าไรรักฉันไม่เคยจางหายไปหากวันไหน ฉันต้องจากไปแสนไกลขอให้เธอจดจำฉันไว้รักของเราจะอยู่ต่อไปตราบชั่วนิรันดร์ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งในวันนี้นะครับคือวันนี้เป็นวันเกิดของสมาชิก Playground อีกหนึ่งคนนะครับส่งเสียงดังๆให้กับพี่แก้ม Playground Happy Birthday นะครับ อาจไม่ได้พูดคำว่ารักทุกวันนี้เธอได้ฟัง แต่ไม่มีสักวันที่จะไม่รักไม่เคยสักครั้งและที่ยังไม่เชื่อกันอยากให้เอามือเธอมาแนบใจฉัน No โอ้ที่รักฟังสิฟังเสียงหัวใจไม่ว่ามันจะนานเท่าไรรักฉันไม่เคยจางหายไปหากวันไหน ฉันต้องจากไปแสนไกลขอให้เธอจดจำฉันไว้รักของเราจะอยู่ต่อไปตราบชั่วนิรันดร์ No นิรันดร์ No ดีละ ขอบคุณมากครับ ฝากเพลงแนบใจนี้ไว้ด้วยนะครับ เราสร้างเพลงนี้ขึ้นมาด้วยความรักนะครับ ที่แบบว่าได้รับความรักจากเพื่อนๆแฟนๆทุกคน